น้ำซุปพี่น้อง ฮ้อนๆ เลยครับ มื้อนี้ต้มใหม่ๆ เลย อุ้ย เส้นอาจจะต้มโดนแน่นะครับพี่น้อง เอ๊ะ เซาฮ้อนแล้วบ่น้อ ยังฮ้อนๆ อยู่ ต้มมันฮ้อนเด้อพี่น้อง น้ำบ่หลายปานใด ต้องเพิ่มน้ำกว่านี้นิดนึงเนาะ มาลองซดเบิ่งแซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บต้องเบิ่งน้ำซุปพี่น้อง อ้าว บาดนี้แซ่บแล้วครับ เย็นแน่แล้วล่ะ มา แซ่บ โอ้ แซ่บน้ำตาแตกพี่น้อง เทิงฮ้อนเทิงบักพริกบาด เอ้า โอ้ ส่วง หมูยออบแห้งครับ โอ้ย กินไปนำ ไปนำพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย แต่กินง่ายๆ ก็นี่ละ แต่ก๋วยจั๊บแบบว่าสำเร็จรูปพี่น้อง ง่ายๆ ต้มน้ำ คล้ายๆ มาม่าเนาะครับ สมัยนี้ก็ง่ายครับบ่ต้องออกไปข้างนอกนะครับอยากกินก๋วยจั๊บก็ซื้อมาแล้วอยากได้ก็ต้มยามนั้นนะ ขอให้มีไฟครับ โอ้ส่วงคักเลยว่ะ อื้อฮือ แซ่บคักขนาดเลยเบิดครับ เหงื่อแตกเลย อืม ครับ เหงื่อแตกเลยบ่ทันได้กินตำบักหุ่งครับพี่น้อง ซดก๋วยจั๊บฮ้อนนี่โอ้ย ถูกปานหยังถูกใจ อืม อืม